อันนี้มาดูกันนะครับความต่างกันนะครับของตัว Zaku II High Mobility ของทีม Monster Custom นะครับ กับตัวชาปกตินะครับ ตัวเบอร์ 02 นะครับ ก็จุดต่างกันนะครับที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือขานะครับ ขาเนี่ยจะเป็นคนละแบบกันนะ นี่ตัวนี้เป็นขาแบบ High Mobility นะ ส่วนตัวนี้เป็นขาแบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนอกนะครับ ตัวนี้เป็นสีออกชมพูนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นสีเทานะครับ High Mobility เนี่ยก็จะมีในส่วนของชุดนะครับที่เอาไว้เอาอาวุธมาติดตรงนั้นข้างได้นะครับ แต่ว่าตัวชาธรรมดาทำไม่ได้นะครับ สีนะครับจะมีการไล่ที่ไม่ค่อยเหมือนกันนิดหน่อยนะครับ อย่างสีหัวนะครับ ตัวนี้สีมันจะออกเข้มๆหน่อยครับ แต่ว่าตัวนี้จะสีเป็นสีเดียวนะครับ สีจางสีเดียวเลย เป็นชมพูที่อ่อนกว่านะครับ แล้วก็จะมีลายของสติกเกอร์บางจุดนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะ นี่ ก็ตัวนี้นะครับเป็นของกล่องนี้นะ นี่ Zaku II High Mobility นะครับ นี่จุดแตกต่างกันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ